คนรุ่นใหม่ จริงใจ พัฒนา สนับสนุนด้านการกีฬา สันติเบอร์3 28 พฤศจิกายน เข้าคูหาเลือกสอบต.หมู่ที่ 6 ตำบลนางหลงครั้งใหม่ ให้โอกาสเบอร์3โปรดกาเบอร์3เลือกเบอร์3สันติเผ่าชูเบอร์3ขออาสาเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่ 6 ตำบลนางหลง ในด้านการประสานงานการพัฒนาหมู่ที่ 6 ตำบลนางหลง มาขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มั่นใจว่าทำได้ และจะทำให้ดีกว่าเดิม เชื่อมั่นและเชื่อใจได้ สันติเผ่าชูเบอร์3รู้พื้นที่เข้าใจปัญหา สันติเผ่าชูเบอร์3เลือกเบอร์3เลือกสอบต.หมู่ที่ 6 ตำบลนางหลงครั้งใหม่โปรดกาเบอร์3เบอร์3รู้ปัญหาในพื้นที่รู้หน้าที่ในสภารู้คุณค่าเสียงของประชาชน 28 พฤศจิกายนเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เข้าคูหาเลือกตั้งเลือกสอบต.หมู่ที่ 6 ตำบลนางหลงครั้งใหม่โปรดเลือกเบอร์3นายสันติเผ่าชูเบอร์3เลือกสอบต.เลือกเบอร์3กาเบอร์3สันติเผ่าชูเบอร์3เป็นสอบต.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนางหลงหมู่ที่ 6 คนใหม่กาเบอร์3เบอร์3เบอร์3พี่น้องเออ ขอเชิญทุกท่านมาเลือกสอบต.เบอร์3นี่โนสันติเผ่าชูไว้วน เป็นคนรุ่นใหม่จริงใจแน่นอนฝากเบอร์3กันก่อนลูกหลานตำบลนางหลง เดินเข้าคูหากาไม้เลข3จำให้ดีห้ามพลาดสันติเผ่าชู แล้วกาเบอร์3ฝากไว้ในใจเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วกา เบอร์3เบอร์3